โอเคครับ สวัสดีกันด้วย นะครับ เมื่อกี้ผมอัดครับ ผมอัด แต่มันเฟล ไม่ได้ เลยต้องทำใหม่ นะครับทำ ประมาณนี้เลยนะครับ เออ แดกจังเลยเว้ย แป๊บนึงครับ ขอออกก่อน โอเคครับ ไม่หายแหละสักที ทัชทัชทัช โอเค หายแหลกมาครึ่งเซิร์ฟ ครึ่งเซิร์ฟ ครึ่งเซิร์ฟตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ แอร์นะครับ แอร์ อันนี้ก็คือการสอนเมื่อกี้ครับ เมื่อตะกี้นะครับ แต่มัน fail นะครับ ก็เออ เหมือนไม่ได้สอนครับ โอเค เราหัวทุบไปนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ โอเค มาดูวิธีการทำไป กัน โอเค เราจะทำง่ายๆครับ โดยการเราต้องทดลองดู ถ้ารู้อยู่แล้วก็ไม่ต้องทดลองหรอกนะ โอเค เราจะไปไกลๆนะครับ เมืองนี้แหลกมาก ผมสอนเยอะมาก ก็วางตีไปเยอะมาก โอเคครับ เราต้องวาง ในการทดลองครับ เราจะได้รู้ว่า ฟองน้ำอ่ะ มันจะหันไปตรงไหน นะ โอเค แล้วก็วางน้ำเข้าไป เหมือนการทำฟองน้ำเลยนะครับ ที่ทุกคนส่วนใหญ่จะรู้ นะครับ เออ เออเออแบก ช่างมันเถอะครับ เราก็จะวางนะครับ ประมาณนี้ก็จะเห็นฟองน้ำได้แล้ว ใช่ไหม โอ้ โอ้ย มาก อ่ะฝนตกอีกอ่ะช่วยในการแหลก ช่วยเพิ่มความแหลก โอเค เอ้ยแหลกโคตรเลยเราจะไปที่อื่นกันนะครับ โอเคทำอย่างนี้นะอ่ะทำอย่างนี้ ทำประมาณนี้นะครับ โอ้ย จะอะไรกันนักหนาไปไกลๆเลย บึ้ม โอเคครับ เราต้องทดลองอย่างนี้ ไว้ก่อน โอเคแล้วเราก็ ใส่ สัตว์อะไรก็ได้ครับแต่ผมเลือก Villager หรือเรียกชื่อหนึ่งคือ เอ็น พี ซี ครับ ไม่ทำไมเพราะว่ามันสร้างฟองน้ำได้เยอะกว่า เยอะที่สุดสำหรับผม นะครับโอเคเราเตรียมบล็อกอะไรก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องบล็อกนี้แต่ผม แนะนำให้ใช้บล็อกนี้นะครับเพื่อความสวย โอเคก็จะเห็นว่า ไอ้ตรงเนี้ยน้ำมันจะไปข้างๆ ส่วนตรงนี้มันจะไปตรงๆหน่อย ตรงไหน โอเค สองตรงนี้น่าจะดูเข้ากันมากกว่า หาความดีไม่ได้ โอเคครับช่างมันเถอะครับ เราก็คงต้องวาง เอ็น พี ซี ผลักไปตรงนั้นมั่งครับเพราะว่าตรงนั้นไม่มี ฟองน้ำเลย นะครับแทบจะไม่มีเพื่ออย่ามา ผลักนะเว้ย โอเคครับเราจะย่อครับ โอเคครับก็มันก็จะมีฟองฟองน้ำเยอะเลยใช่ไหมครับ โอเค เราก็เลือกตรงที่คุณอยากทำครับ ตรงนี้จะเน้นไปข้างๆส่วนอันโอ้ยเหล็ก ตรงนั้นครับน่ะน่ะจำได้ไหมที่แห่งความแบกอันนี้ ฮะอะไร เฮ้ย what the heck โอเคครับช่างมันเถอะครับเราก็ สร้างบ้านครับ สร้างผมจะสร้างสั้นๆนะครับเพราะว่าผม ขี้เกียจนะครับขี้เกียจมากเลยนะครับเพิ่งเลิกเรียนเลิกเรียนเพิ่งเลิกดีเลิกมานานแล้ว โอเคอันนี้ก็มีคนทำไปแล้วนะครับโอเค ผมยังไม่ได้ขอเขาครับแต่คลิปมันนานแล้วผมคิดว่าน่าจะไม่โดนลิขสิทธิ์นะ ไม่โดนแบนนะเออ ขอให้ไม่โดนแบนแล้วกันครับ จะออกทำไมนี้ จะออกทำไมนี้ นี้ผมจะสร้างบ้านง่ายๆเลย นะครับ เราก็ปิดไปผมจะสร้าง ซอกหนูไง โอเคไม่ต้องสนครับ แล้วก็ใส่ เอ็น พี ซี ตามที่ต้องการนะครับตามความต้องการให้ฟองมันเยอะหรือไม่เยอะครับ ไออันนี้ใครอาจโอ้มันก็เยอะแล้วใส่แค่นี้ มันเป็นของตรงนี้ครับ ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกครับโอเคเราก็มาทำของเราต่อเลย โอ้ยนี่ครับซอกหนูที่หนูก็ไม่อยากอยู่เพราะมันเล็กเกินไปครับ โอเคมันก็จะมีฟองอย่างนี้ครับเหมือนอันนี้นะครับ